หนึ่งสังเกตไหมเป็นสะพานนาคที่เชื่อมระหว่างโคปุระกับตัวปราสาทประธาน
อุ๊ยแม่เดินไปแล้ว
นะครับ ปราสาทประธานจะมีอาคารที่ยื่นออกมาด้านหน้าเราเรียกกันว่ามณฑป เราเห็นว่าทางนี้เป็นประตูใช่ไหมแต่ทางนี้ไม่ใช่ทางเข้านะครับ
จะใช้ถ่ายโพสต์ไปหรือไม่ได้ถ่ายอันนี้ถ่ายให้เขาไม่เสร็จใช่ไหม
พระเจ้าแผ่นดินหรือว่าการประกอบพิธีกรรมจะไม่ได้เข้าทางนี้เพราะเนื่องจากว่าทางนี้เราจะเจอรูปลูกบาศก์ใช่ไหมครับรูปบาศก์เจอรูปบุคคลประทับหันข้างบุคคลถือว่าชระหันข้างนั่งอยู่บนช้างช้างนี่คือช้างอะไร เอราวัณแสดงว่า รูปเคารพรูปนี้เป็นรูปใครครับ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณใช่ไหมครับแล้วด้านในลงไปตรงนู้นก็จะเป็นพักลงไปอีกข้างล่างจะเป็นโคนนทิอันนี้จำลองนะของจริงอยู่ในอาคารจัดแสดงตอนนี้เอาย้ายมาจากพิพันธ์พิมายมาไว้ที่นี่แล้วนะครับคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ
20
บริเวณตรงนี้เนี่ยเราจะเจอทับหลังชิ้นหนึ่งที่มีความและถือว่าเป็นทับหลังที่มีความงดงามที่สุดในบ้านเราและมีความสำคัญอย่างมากและมีชื่อเสียงที่สุดใช้คำนี้ก็ได้วิษณุอนันตสายินปัทมนาภะ ก็คือหรือว่านารายณ์บรรทมสินธุ์ที่เรารู้จักวิษณุอนันตสายินก็คือพระวิษณุประทับอยู่เหนืออนันตนาคราช เห็นไหมอนันตนาคราชดูนะ วิษณุประทับอยู่เหนืออนันตนาคราชที่ถูกรองรับด้วยตัวเหราอีกตัวหนึ่ง ถูกไหมครับพระองค์ประทับอยู่ทะเลน้ำนม นอนครับขี้เกียจ แกนอนอยู่เมื่อใดก็ตามที่ตื่นบรรทมแสดงว่าท่านจะตื่นมาปราบทุกเข็ญ เพราะฉะนั้นให้ท่านนอนไว้ดีแล้วครับบ้านเมืองจะแสดงว่าบ้านเมืองสงบสุขอยู่แล้วนะครับ มีสะดือของพระองค์โผล่ออกมาเป็นอะไรครับดอกบัวดอกบัวบานออกมาเป็นพระพรหมครับ พระพรหมเกิดจากสะดือของ พระวิษณุหรือพระนารายณ์จึงชื่อว่าวิษณุอนันตสายินปัทมานาภะคือพระวิษณุผู้ประทับอยู่เหนืออนันตนาคราชที่มีดอกบัวโผล่ออกมาจากสะดือนี่ครับแปลมัน นะครับ โอเคเนาะภาพนี้ก็ถือว่าภาพสวยงามมาก